กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมษสู่ช่อง The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ค่ะว่าในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ชาวราศีเมษตั้งแต่ สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกา ดวงชะตาของชาวราศีเมษจะแรงจะปังขนาดไหนนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวเมษทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ รับพลังงานด้านดีและพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับชาวราศีเมษท่านใดที่จะต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ หรือบริษัทห้างร้านใดนะคะ ที่จะให้หมอดาวไปออกงานอีเวนต์ งานเลี้ยงบริษัท งานรวมตัวสังสรรค์นะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีเมษทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ยิปซีไพ่ขลังออราเคิลบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวเมษในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายน สิบหก จนถึง สามสิบ นี้ ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวเมษด้วยเถอะค่ะ สาธุ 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 เรามาเปิดไพ่นะคะ ชาวราศีเมษนะ ที่ไพ่ขลังนะคะ ออราเคิล เราจะวางในรูปแบบทักษะนะคะ ว่าชาวเมษในช่วงปักหลังนี้ ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้าง ทิศทางเป็นยังไงนะคะ การงานการเงินผู้หลักผู้ใหญ่ คนช่วยเหลือสนับสนุนชื่อเสียงของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวเมษค่ะ ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะ ของชาวราศีเมษคุณได้ไพ่อะไร ไพ่เหนี่ยวรั้งอะชาวเมษนะคะ ตัวตนของคุณใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเอ่อไม่อยากที่จะจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก็ได้นะคะนะหรือว่าคุณเนี่ยมีความคิดกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือคุณกำลังคิดว่าจะต้องสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปหรือมีความคาดหวังอะไรบางอย่างก็ได้นะคะหรือว่าคุณหวนคิดถึงอดีตที่มันเคยทำให้คุณเจ็บปวดนะคะหรือคนที่จากคุณไปนะหลายๆคนอาจจะเพิ่งอกหักอาจจะเพิ่งเลิกราเนาะจากใครบางคนนะหรือบางคนอาจจะเพิ่งออกจากงานก็ได้นะคะอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาก็ได้นะชาวราศีเมษนะรู้สึกแบบว่าเสียอกเสียใจนะคะหรือว่าคิดถึงใครบางคนนะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราก็เป็นได้นะคะชาวเมษใบต่อมานะคะในตำแหน่งบริวารคนรอบข้างสามีภรรยาลูกเต้าลูกน้องนะคะลูกจ้างคนในปกครองพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายต่างๆนะคะบริวารของเราหรือว่าบุคคลที่แวดล้อมใกล้ตัวเราอะชาวเมษคุณได้ไพ่อะไรพรหมลิขิตอะชาวราศีเมษนะคะคุณเนี่ยคนที่มีแฟนแล้วมีภรรยาหรือว่ามีสามีแล้วหรือใดๆก็แล้วแต่คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นลูกคุณพ่อแม่คุณนะคะเออสามีภรรยาลูกน้องเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพรหมลิขิตของคุณทั้งนั้นนะนะคะเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะชาวเมษนะในช่วงปักหลังนี้นะคะใครที่เข้ามาหรือขณะนี้คุณยังคบกันอยู่นะคะหรือว่ายังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะนะคะพรหมลิขิตองค์พญานาคราชเนี่ยนะคะบ่งบอกถึงความสำเร็จในเรื่องของการเงินโชคลาภด้วยคุณจะมีโชคมีลาภจากบุตรบริวารนะคะคู่ครองคนรักให้โชคสามีให้โชคคุณพ่อคุณแม่ให้โชคอ่ะลูกน้องให้โชคคนใกล้ตัวให้โชคบริวารให้โชคคุณนั่นเองนะคะเป็นพรหมลิขิตด้วยนะในช่วงปักหลังนี้คุณจะมีโชคมีลาภจากคู่ครองคนรักบริวารคนที่รักใคร่คุณนั่นเองจะนำโชคนำลาภมาให้คุณด้วยนะคะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ได้รับลาภได้รับโชคก้อนใหญ่จากบริวารนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่เผชิญอยู่นะคะ หรือว่าสุขภาพร่างกายคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่แสงสว่าง ชาวเมษหลายๆคนมีช่องทางใหม่ มีแนวคิดแนวใหม่ที่มันเป็นอิสระมากขึ้น มีความสร้างสรรค์มากขึ้น หรือบางคนเนี่ยคิดอยากจะมาทำส่วนตัวก็ได้นะคะ มีความคิดที่เป็นเอกเทศน่ะ นะมากยิ่งขึ้น มีความคิดที่เป็นอิสระ มีความคิดที่กว้างไกล นะคะ มีบางอย่างที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะ หรือว่าคุณริเริ่มบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะ ไพ่แสงสว่างเนี่ย light เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เกิดจากตัวของคุณเอง เกิดจากความคิดของคุณนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ เรามาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความมีชื่อเสียง เออ ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์ ในเรื่องของการงานนะ ผู้ใหญ่ นะคะ ผลักดันอะไรหรือเปล่า ชาวราศีเมษนะ ในเรื่องของการงานความเจริญก้าวหน้าความรุ่งโรจน์อวยยศเลื่อนขั้น ว้าว คุณได้ไพ่ Victory คว้าชัยชนะ ในช่วงนี้ประกวดแข่งขัน ชิงตำแหน่งนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงสมัคร เออ ลงสมัครแข่งขันลงสมัครรับเลือกอะไรต่างๆนะคะ เป็นประธาน เออ อะไรก็แล้วแต่ที่มีการแข่งขัน อะไรก็แล้วแต่ที่มีการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล คุณจะเป็นคนที่ชนะเลิศ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะมีโผว่าคุณจะได้ขึ้นเป็นประธาน คุณจะได้ขึ้นเป็นผู้จัดการ คุณจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้า คุณจะได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ เออ คุณจะได้ขึ้นเป็น อะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ คุณมีชื่อเข้าชิงรางวัลแล้วคุณจะได้ ในสิ่งสิ่งนั้นด้วย นะคะ ในเรื่องของการงานชนะเลิศมากๆ หรือว่าคุณกำลังจะมีดีลอะไรที่ยิ่งใหญ่ นะคะ คุณจะสามารถคว้าชัยชนะตรงนั้นได้ ด้วยฝีมือของคุณเลยนะ ชาวราศีเมษนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมาก Victory เนี่ยชนะเลิศกินขาดเลยทุกเวที เออ ไม่ว่าคุณจะประกวดนะคะ อะไร แข่งขันอะไรก็แล้วแต่ ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งสี ชื่อเสียงเงินทอง เสน่ห์เมตตามหานิยม โชคลาภนะ ทรัพย์สินด้วย เงินทองด้วย คุณได้ไพ่อะไรคะ คุณได้ไพ่ complicate อืม ชาวเมษในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเงินทอง คุณอาจจะมีรายจ่ายที่เยอะ นะคะ เหมือนแบบได้เงินมาได้โชคได้ลาภมาจากบริวารอะไรอย่างนี้มาก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าได้โชคลาภจากเรื่องของการงานมา แต่คุณก็อาจจะมา จ่ายจับจ่ายนะ อะไรในเรื่องของค่าใช้จ่ายหนี้สินนะคะ เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเหนื่อยในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ มีหามาได้อะแต่ก็อาจจะต้องมาจับจ่ายใช้สอยออกไปอะไรออกไปนะคะ เรื่องเงินอาจจะทำให้คุณแบบมีความ ทุกข์นิดนึงในเรื่องของค่าใช้จ่ายเออในเรื่องของได้เงินมาแล้วก็มาต้องมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ หรือว่าในช่วงสิ้นปีนี้ในช่วงที่เตรียมจะเข้าสิ้นปี คุณอาจจะมีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการ ซื้อของขวัญให้ผู้ใหญ่ ซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ ซื้อของขวัญให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าหาเงินมาก็ต้องถูกจับจ่ายใช้สอยออกไปนั่นเอง นะคะ ชาวราศีเมษนะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมาคุณได้ไพ่อะไรเปรียบเทียบ คุณอาจจะโดนเปรียบเทียบจากใครหลายๆคนมาโดยตลอด นะ นะคะ คุณอาจจะมองว่าเอ่อเขาอาจจะมองคุณว่าคุณเก่งขึ้นอ่ะคุณรู้สึกแบบมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นใดๆ ในแวดวงเพื่อนฝูงนะคะ หรือพี่น้องอ่าญาติของคุณนะคะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความเจริญก้าวหน้าเท่าคุณอ่านะคะ เขาอาจจะเปรียบเทียบระหว่างคุณกับเขา นะคะ คุณอาจจะถูกเปรียบเทียบมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตนะคะ มาจนถึงปัจจุบันก็ได้ นะคะ จากสายตาคนอื่นที่มองมานะคะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง อุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะในสิ่งใดๆนะคะ ความมี passion ความคิดสร้างสรรค์ในสิ่งนั้นๆนะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ The Justice นะ คุณเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ ยุติธรรม และเป็นคนที่เก่งฉลาดมาก นะคะ ไพ่ The Justice ในที่นี้คุณเป็นคนที่แบบมีความเพียรทางด้าน การทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่บนความถูกต้อง นะคะทำสิ่งนี้มาโดยตลอดไม่อยากให้ใครนินทาว่าร้ายอะไรได้ หรือว่าไม่อยากให้ใครมาติฉินนู่นนี่นั่น ไม่อยากให้ใครมาบอกว่าคุณ ไม่ยุติธรรม หรือว่าไม่อยากให้คนมองว่าคุณกินเล็กกินน้อยนะคะ คุณทำอะไรเนี่ย อยู่บนความถูกต้องเป็นที่ตั้งเป็นหลักนั่นเอง The Justice เห็นไหมคะ เป็นคนที่มีความเพียรทางด้านนี้ก็คือคุณเป็นคนดีนั่นเอง ชาวราศีเมษตรงไปตรงมานะ ไม่ได้มีนอกมีในอะไรกับใครนะคะ ถูกก็ว่าไปตามถูก ผิดก็ว่าไปตามผิดนั่นเอง อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของคุณมากๆนะคะ เรามาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผลักดันเพื่อนฝูงมีไหม อ่ะ คุณได้ไพ่พระอัฏนารีสวน ชาวเมษช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ นะ แล้วก็ยิ่งใครอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานครีเอทีฟ งานสร้างสรรค์ งานรังสรรค์ผลงานอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ดารานักร้องนักแสดงอินฟูเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยแรงสนับสนุนผลักดันของคุณเนี่ยดีมากๆนะ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณให้การสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริม นะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น เอ่อ แอล จี บี ที นะ ก็ได้นะคะ หรือคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์หรือว่า มีอะไรที่แบบผู้ใหญ่เพศเดียวกันชอบ นะคะ ผู้ชายก็ผู้ชายชอบอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงก็ผู้หญิงชอบได้ นะคะ หรือคนที่เป็นผู้หญิงอาจจะมี เพศเดียวกันที่เป็นในลักษณะเป็นผู้ชาย อ่ะ ตรงกันข้ามกับเพศของเขานี่ นะคะ ก็จะชอบช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันคุณนั่นเองนะคะ ชาวเมษนะ ยิ่งคุณเป็น เอ่อ เอ่อ ขวัญใจ แอล จี บี ที ทั้งหลายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น แอล จี บี ที เนี่ย เขาก็จะได้ให้การเกื้อหนุนคุณเป็นอย่างดีนะ นะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ชาวเมษนะ ในตำแหน่งสุดท้าย ในตำแหน่งกาลกินี คนคอยขัดแข้งขัดขาอิจฉาริษยา นะ อุปสรรคต่างๆนะคะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่สมดุล คุณได้ไพ่ balance ไพ่ใบนี้คือความอุดมสมบูรณ์ ความประสบความสำเร็จ ในช่วงนี้ไม่มีอะไรมาขัดขวางคุณได้นะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมั่งคั่ง มีความสมบูรณ์รอบด้าน มีความสมดุลทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่มั่งคั่งร่ำรวย นะ ในช่วงนี้ไม่มีอะไรมาฉุดคุณอยู่ คนที่เคย โกรธ คนที่เคยไม่ชอบขี้หน้ากัน ก็กลับมาชอบกันอะไรกันนะ กลับมาเป็นเพื่อนกัน เออ กลับมา balance ในความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ไพ่สมดุลในช่วงนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ ชาวราศีเมษนะ ถือว่าเป็นปักที่ดีสำหรับคุณนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของโชคลาภที่มาจากบริวารนะ อามาค่ะ ชาวราศีเมษ การงานการเงินความรักไพ่ยิปซีเป็นยังไง ไพ่แรกของชาวราศีเมษนะคะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า การงานค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงนะคะ สี่ไม้เท้า หกดาบ ใครหลายๆคน ไม่ได้อยู่ใน บ้านเกิดนะคะ หลายๆคนอาจจะต้องระหกระเหินไปไกลบ้านไกลช่อง ไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกล ไปทำงานในต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ ชาวเมษหลายๆคนที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ราชินีเหรียญคุณเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งมากๆ คิงดาบ หลายๆคนอยู่ในโซนยุโรปได้ ว้าว ชาวเมษ King's Pentacle นะคะ มีความมั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวยหลายๆขั้น หลายๆท่าน หลายๆคนเนี่ยทำงานอยู่ใน องค์กรระดับประเทศนะคะ อยู่ใน สายงานนะคะ ซึ่งมี รายได้ที่เยอะนะคะ มีทุนจดทะเบียนที่เยอะมากๆนะคะ มียอดขายเป็นหลักสิบล้านร้อยล้านพันล้านได้นะคะ หลายๆคน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ทำงานอยู่ในองค์กรภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนที่มีความมั่นคงสูงมากๆนะคะ ชาวราศีเมษนะ อ่ะ เรามาดูค่ะ ชาวราศีเมษ เออ คนที่อยู่ในแวดวงของสายงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารนะคะ สายงานราชการนะคะ หรือบริษัทห้างร้านอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านต่างประเทศก็ได้ นะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยทำงานอยู่ที่ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความก้าวหน้าดีนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญา มีโอกาสที่จะได้ต่อสัญญา มีโอกาสที่จะได้ จบงานใหญ่ๆ นะคะ บิ๊กดีล นะ ได้จบโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ชาวเมษหลายๆคน ชาวราศีเมษนะ มีความเจริญก้าวหน้านะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ แล้วก็จะส่งผลใน ในหน้าที่การงานนะคะ มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงคุณจะมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีเมษนะ ในเรื่องของการงานถือว่าดีนะคะ หรือว่าชาวเมษที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทางน้ำ นะคะ มีคาเฟ่นะ มีคาเฟ่ติด แถวน้ำแถวทะเลนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยค้าขายอะไรที่เป็นลักษณะที่เป็นน้ำนะคะ ขายดิบขายดีมากในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีเมษที่อยู่ในแวดวงของสายงานราชการทหารตำรวจ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตเลยนะ นะคะ บางคนก็ได้สองขั้นได้ด้วยนะคะ ชาวเมษนะ ชาวราศีเมษคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านร้านอาหารของกินของใช้ของสวยงามในช่วงนี้ยอดดีเฮงปังมากๆนะคะ หรือชาวเมษที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ งานความคิดสร้างสรรค์ งานครีเอท งาน เอ่อ ความงาม ความสวยความงามด้านศิลปะ นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยลูกค้าดีลูกค้าเยอะมากๆนะคะ เป็น เป็นช่วงที่กอบโกยเงินทอง เป็นช่วงที่กอบโกยผลกำไร นะคะ ชาวราศีเมษที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ property นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะขายบ้านได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะขายคอนโดได้ ขายที่ดินได้นะคะ มีเกณฑ์ทำสัญญาอะไรเยอะแยะมากมาย เลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเซ็นสัญญา หรือบางคนเนี่ยที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารนะคะ คุณมีโอกาสที่จะขายประกัน เอ่อ มีโอกาสที่จะปิด เอ่อ ยอดวอลุ่มใหญ่ๆได้นะ ทำให้คุณแบบได้หน้าได้ตาหน้าชื่นตาบานได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะมากๆนะ ชาวราศีเมษในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้ นะคะ มีโอกาสขายบ้านได้ มีโอกาสขายที่ขายทางได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะ เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านอะไรมากมายนะคะ ชาว ชาวเมษคุณมีเกณฑ์โชคลาภจากความฝันให้โชคนะคะ จากเลขวันเดือนปีเกิด เลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายให้โชคให้ลาภคุณ นะ ความรัก นะคะ ชาวราศีเมษคนโสดมีเกณฑ์พบเจอ ชาวต่างชาตินะคะ โซนยุโรปอายุมากกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือว่าบางคน เอ่อ พบเจอคนที่อยู่ในสายงานราชการได้ นะคะ เป็นทหารเป็นตำรวจ เออ เป็นระดับ เอ่อ ผู้บัญชาการ เออ เป็นระดับอธิบดีนะ เป็นระดับ C แบบ ซี เก้า ซี สิบ อะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ มีเกณฑ์พบเจอแล้วสานสัมพันธ์ต่อได้ด้วย ชาวราศีเมษที่คบกันมานานแล้วมีเกณฑ์แต่งงานได้ในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยมีเกณฑ์จดทะเบียนสมรสอะไรได้ด้วยเช่นกัน นะคะ ชาวราศีเมษคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้ว คุณมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากคู่ครองคนรักให้โชคนะคะ บางคนก็ได้เป็นบ้าน บางคนก็ได้เป็นคอนโดเป็นที่ดินนะคะ หรือว่าบางคนได้เป็นของหรูของแพงของแบรนด์เนม นะ แล้วแต่ ใครคนนั้นหรือว่าคุณชอบอะไรขอเขา เขาให้อะไรก็เขาก็จะให้คุณได้เลยนะคะ ขอเขาเขาอยากคุณอยากได้อะไรขอเขาเขาจะให้คุณนะคะ ชาวราศีเมษนะ มีเกณฑ์แต่งการแต่งงานได้นะคะ เอ่อ ในสิ่งที่ต้องระวังชาวราศีเมษคุณจะมีเงินเข้ามาเยอะมากๆนะคะ แต่คุณจะใช้จ่ายเยอะมากเช่นกันนะ อาจจะไปทำอะไรที่คุณอยากได้ อาจจะไปซื้อของอะไรที่คุณอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ก็ขอให้ชาวราศีเมษเก็บเงินหรือว่าเอาเงินลงทุนไปต่อยอดอะไรที่มันจะเป็นเงินเป็นทองต่อไปในอนาคตดีกว่านะคะ เพราะว่าคุณได้เงินมาเยอะมาก แล้วคุณก็จะไปจ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยตาม ตามที่คุณต้องการน่ะนะคะ ชาวเมษนะ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างประเทศได้ด้วย หรือว่ามีเกณฑ์ไปฮันนีมูนได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางทางน้ำ นะ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางน้ำได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นโรคหวัด โรคแพ้น้ำ เออ น้ำกัดเท้า เป็นคนไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะ มีแพ้น้ำ มีอะไรอย่างเงี้ย น้ำกัดนะ ภูมิแพ้น้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ชาว ราศีเมษนะ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ เพราะว่ามีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ขึ้นมาแบบนี้นะ ก็ขอให้คุณมีโชคลาภทางด้านการเงิน มีเงินมีทองไหลมาเทมาแบบที่ไพ่ขึ้นมา แจ้งข่าวบอกกล่าว สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ